อย่าพลาดชม Moving ซีรีส์เกาหลีเข้าใหม่ใน Disney บวกแอคชั่นแฟนตาซีผลงานจากผู้กำกับ Kingdom สอง รวมนักแสดงคับคั่งเริ่มวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ชวนคอซีรีส์สายแอคชั่นมาเตรียมหัวใจเต้นไปกับ Moving ซีรีส์เกาหลี original เรื่องใหม่จาก Disney Plus Hotstar ซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่และแอคชั่นแฟนตาซีผลงานการกำกับของพักอินเจ ผู้กำกับซีรีส์เรื่อง Kingdom ซีซั่นสอง นอกจากนี้ยังปล่อยภาพโปสเตอร์ล่าสุด เผยให้เห็นรายชื่อนักแสดงฝีมือเยี่ยมล้นจออีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นระยูซึงระยง ฮันโยจูและโจอินซอง รวมถึงโกยุนจองนักแสดงสาวที่กลายเป็นที่จับตาจากซีรีส์เรื่อง เล่นแร่แปรวิญญาณ Alchemy of Soul Part สอง Moving เป็นเรื่องราวของนักเรียนที่ดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเขาเพิ่งค้นพบว่าตนเองคือผู้มีพลังพิเศษ นอกจากนี้ยังมีผู้ที่มีพลังพิเศษอีกมากมายในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ที่กำลังปกปิดตัวตนและพยายามรวมตัวกัน เพื่อหนีจากการตามล่าหัวของผู้มีพลังพิเศษเหล่านี้ งานนี้บอกได้เลยว่าบู๊กระจายแอคชั่นกระหน่ำเริ่ม stream Moving ตอนแรกได้ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม เป็นต้นไปโดยจะปล่อยตอนใหม่สองตอนทุกวันพุธทาง Disney Plus Hotstar